กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบเก้านะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับ นะครับ เข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งไปเช่าพระกลับมานะครับ ก็มีของใหม่ล้วนๆเลยนะพี่วันนี้นะครับ ของเข้าใหม่นะครับ เป็นพระเก่าเก็บของโบราณเลยนะครับ วันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สนใจพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายการที่หนึ่งเอาเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมเลยละกันพี่ นะครับ รายการที่หนึ่งเอาเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมเลยนี่ ได้มาสดๆร้อนๆเลยพี่นี่ นะครับ ตะกรุดหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อโค้ดนี่เนี่ยเขาโค้ดสามตัวนะครับ เป็นโค้ดศาลา โค้ดเลขสามแล้วโค้ดศาลานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นี่แล้วก็มีตัวต่อกำกับตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ตัวจบนะครับเขาเรียกตัวจบนะครับ นะครับ ดอกนี้เอาไปพันสองแล้วกัน นะพี่นะ ดอกนี้ผมขอพันสองนะครับ เนี่ย นะครับ ตะกรุดปู่ทิมนะครับ ดอกแรกเลยประเดิมผมขอพันสองนะครับ ต่อมารายการสองเอาเป็นรูปถ่ายแล้วกันพี่นะครับ นี่นะไม่ได้คัดเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อ่าน่าจะเป็น เบอร์ศูนย์เก้าหรือยังไงเนี่ยพี่เนี่ย เป็นรอยจานหลวงพ่อคูณเนี่ยพี่ เนี่ยนะครับนะ นี่ เป็นรูปถ่ายตอน ปีศูนย์เก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นี่เขียนว่าศูนย์เก้าแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อคูณตอนหนุ่มๆเลยนะพี่นะนี่รูปถ่ายบานนี้เอา เอาพันสองรูปถ่ายบานนี้เอาพันสองละกันพี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น อ่า เหรียญ เสมาหลวงปู่หมุน นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ปีสี่สามนะพี่เหรียญนี้ปีสี่สามนะครับ นี่ นะครับ เหรียญสวยคมชัดเส้นขนแมววิ่งเลยนะครับ พี่นี่นะครับ มีโค้ดนะครับ นี่นะครับ เส้นขนแมววิ่งเลยนะครับ นี่มีโค้ดนะครับ นี่พี่พี่ดูนี่พี่มีโค้ดตัวคำต่อคำว่ามีแล้วก็พี่ดูเส้นขนแมวนะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ พี่ นี่นะครับนะอ่าเหรียญนะครับ เหรียญเสมานะครับ พี่ดูเส้นขนแมวดิพี่ นี่เส้นขนแมววิ่งเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นขนแมววิ่งเป็นเสี้ยนเลยนะครับ เหรียญนี้เอาไป พันสองนะพี่นะผมขอพันสองนะครับเหรียญนี้ นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาเป็นเหรียญนี้บ้างละกันนะครับเป็นเหรียญ เจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะครับ ต่อพิเศษต่อกรรมการนะครับ เหรียญปีสามหกนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เหรียญต่อพิเศษต่อกรรมการนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่ นี่นะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะครับต่อกรรมการต่อพิเศษนะครับ นี่นะครับรอยตัดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะครับสวยๆเลยนะพี่นะ นะครับเอาไปพันสองนะพี่เหรียญนี้เอาไปพันสองนะครับสนใจก็ต่อรองได้นะครับพี่ นะครับต่อมาเหรียญนี้ละกัน นะครับไม่ได้เรียงเลยนะพี่นะได้มาก็มาวางกองกองรวมกันแล้วก็ ดูไปพร้อมกันทีละองค์เลยนะพี่นะ นะครับต่อมาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองพี่ดูเส้นขนแมวคมๆเลยพี่ดูนี่ นะครับเส้นขนแมวคมๆเลยนะครับพศสองสี่แปดหกนะครับ นี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ นี่ครับรอยตัดนะครับ ด้านหลังเป็นยันสามแถวแบบนี้นะครับ นี่เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ นะครับเหรียญนี้เอาไป พันสองนะครับเอาไปพันสองนะครับอ่ามานะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อทบนะครับนี่ เหรียญทองแดงหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ แต่เหรียญนี้ออกที่วัดโบสถ์โพทอง ตำบลนายม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่ปีหนึ่งแปดนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญทูลเก้านะครับพี่เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกเหรียญทูลเก้าพี่ดูนี่ ความเดิมความคมเส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ นี่พี่ดูความเดิมความคมเส้นขนแมวคมๆเลยพี่ดูเส้นเสี้ยนเนี่ยคมๆเลยครับ นี่นะครับมีโค้ดนะครับนี่ นี่มีโค้ดนะครับ นี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ดูตัวตัดสวยๆเลยนะพี่นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้เอาไปพันสองนะพี่นะครับขอพันสองนะครับนะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ครับต่อมาเหรียญนี้องค์นี้นะครับเป็น เนื้อดินหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่อุดผงนะครับแล้วก็มีผง ด้านนี้ด้วยนะครับเป็นผงแบบ มันเลอะนะครับเลอะมาด้านนี้นะครับเป็นผงเก่าเลยนะพี่ นะครับนี่หลวงพ่อปานผงเก่าเลยนะครับ เป็นพิมพ์ไก่สามเส้นนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อปานนะครับเอาไปพันสองนะครับ มาพี่มา ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นิยมนะครับ นี่นะครับ เดิมๆพร้อมกรอบมาแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูเนื้อนี่พี่นี่นะครับ เนื้อแม่งโคตรสุดยอดเลยนะพี่นะครับ เนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับ ดูนะครับ นี่เนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หูใหญ่นะครับ หูใหญ่เป็นแบบเหมือนหูช้างเลยนะพี่นี่เป็นเล็บเลยนะครับ หูใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะพี่นะแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านหลังนี่พี่ดูเนื้อนี่พี่โอ้โหเก่ามากเลยนะพี่วัดสมเด็จองค์นี้นะครับเอาไปที่หนึ่งพันหกร้อยนะครับพี่นะขอหนึ่งพันหกร้อยนะครับ สมเด็จวัดระฆังอ่าไม่ใช่วัดระฆังวัดเกศชโยนะพี่ ต่อมาองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนี่ แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พระผงสุพรรณนี่นะครับ เนื้อดินนะครับ นี่ สวยเก่าเลยนะครับ พี่นะ นี่นะครับ สวยเก่าเลยนะครับ องค์นี้เอาไปพันสองนะครับ ขอพันสองนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับ เป็นเนื้ออะไรเนี่ยแบบเนี้ยกระไหลทองนะพี่เนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับกระไหลทองหรือว่าทองคำไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ นี่นะครับ ปีสี่ห้านะครับ นี่นะครับ เอาไปพันสองนะครับ ขอพันสองนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะพี่นะครับ เหรียญเสมาปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะพี่นะนี่นะครับ นี่เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ มีลงยาด้วยนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เอาไปที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เหรียญเสมาปู่ทิมนะครับนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นพระคงลำพูนนะครับ พระคงลำพูนนะครับ พี่ดูนี่เนื้อเก่ามากเลยนะครับ พระคงองค์นี้นะครับ นี่พระคงลำพูนนะครับ องค์นี้เอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ นี่พระคงลำพูนนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับ เอาไปเก้าร้อยนะครับพี่นะครับ เอาไปเก้าร้อยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เลยนะครับ นี่นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านเรานะครับ มรดกพระเครื่องนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ต่อมานะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่กำแพงเพชรนะครับ นี่พี่ดูนะครับ สภาพเก่าเก็บเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับแร่มะขามขึ้นสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเก่าเก็บแล้วก็วงแขนลึกมากเลยนะพี่นี่ลึกเลยนะครับ นี่สภาพสวยเก่าเก็บเลยนะครับ พระซุ้มกอองค์นี้นะครับ นี่พี่ดูนี่แร่มะขามเหมือนมีรอยฝนนะครับ เหมือนพระมีการรอยฝนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คนโบราณนะครับ น่าจะไปฝนนะครับ ฝนเพื่อเข้ากรอบหรือเข้าอะไรแบบนี้นะครับนะ เนี่ยแร่มะขามสวยๆแล้วเนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะครับ พระซุ้มกอองค์นี้เอาที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ นะครับ ขอพันแปดแล้วกันนะครับนะ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเดี๋ยวนะที่ระลึกฉลอง สมณศักดิ์ปีศูนย์สี่นะพี่ นี่นะครับ เหรียญพระพุทธวิถีนายกนะครับ มีรอยจานด้วยพี่นะครับ เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนี่นะครับ เก่าๆคมๆเส้นเสี้ยนคมๆเลยพี่นะครับ เก่าๆคมๆเส้นเสี้ยนวิ่งวิ่งคมๆเลยนะครับ นี่เหรียญมีรอยจานนะครับ นี่เหรียญมีรอยจานนะครับ นี่นะครับ เอาไปหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พี่องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่นะครับ เหมือนเจดีย์เลยนะครับ พิมพ์นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าเลยนะพี่องค์นี้เนื้อเก่ามากเลยครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าถึงเลยนะครับ พี่นะเนื้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะนี่นะครับ นี่พี่ดูนี่ หลุมเขาเรียกหลุม หลุมมวลสารแล้วก็มีนี่ทางปูไต่หรืออะไรเนี่ยพี่เนี่ยเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้พระสมเด็จองค์นี้เอาไปที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ออกวัดสระแก้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหลังเขียนว่าธนาคารศรีนครนะครับ เหมือนจะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะครับ เหมือนจะเป็นเนื้อนวะนะครับ ออกมันๆอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะครับ เนี่ยดูเส้นผมคมๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะเส้นผมนะ เนี่ยเขาเรียกเหรียญศรีนครหรือเปล่าพี่แบบนี้นะครับนะ เนี่ยเส้นคมๆเลยนะพี่เหรียญนี้นะครับ นี่ออกปีสองหนึ่งนะครับ ธนาคารศรีนครนะครับ นี่นะครับ เอาไปหนึ่งพันสองร้อยละกันพี่นะไปพันสองละกัน ต่อมาองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณลงรักนะครับเป็นพระเก่าเลยนะพี่องค์นี้นะครับ นี่เป็นพระผงสุพรรณลงรักเก่ามาเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับพี่องค์นี้เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ นี่พระผงสุพรรณองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับมี แร่ดอกมะขามด้วยนะครับเก่าๆเลยนะครับรักทองเก่าๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ รอยนิ้วมือใหญ่ๆเลยนะครับเป็นคนโบราณนะครับพี่ดูนะครับ นี่มวลสารชัดเจนนะครับแดงๆดำๆเนี่ยพี่ นะครับแร่ดอกมะขามขึ้นแบบนี้เลยนะพี่ นะครับพระผงสุพรรณองค์นี้นะครับเก่ามากเลยนะพี่ นี่นะครับรักทองเก่าๆนะครับเอาไปหนึ่งพันแปดร้อยละกัน อ่าเอาไปพันแปดละกันพี่ ต่อมานะพี่องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ได้มาวันนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อมาเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ วัดบ้านแคนะครับหรือเขาเรียกวันว่า วัดเดิมบางนะครับนี่เป็นเหรียญยกช่อฟ้าวัดเดิมบางนะครับ นี่นะพี่นะนี่หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก ยกช่อฟ้า วัดเดิมบางนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับนะเอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่เหรียญนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพระพุทธหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเส้นเสี้ยนคมๆนะครับ นี่นะครับเม็ดสังวานคมๆเม็ดพระศกคมๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะพี่นะเนี่ย นะครับเส้นเสี้ยนคมๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญเสาห้า บูชาครูหมายเลขสี่สองหกนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่หมุน นี่นะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะพี่นี่สวยๆคมๆเลยพี่ นี่มีตอกโค้ดนะครับนี่มีตอกโค้ดนะครับ ผิวตึงเรียบนะครับนี่สี่สองหกนะครับเลขสามตัวนะครับ นี่อายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่หมุนอายุร้อยห้าปีนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันดวงแบบนี้นะครับ นี่เป็นยันดวงสวยๆเลยนะพี่นะ นะครับเหรียญนี้ไปพันสองนะพี่นะครับขอพันสองนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปืนไขว้นะครับ เป็นเหรียญ เนื้อเหมือนเนื้อกระไหลทองนะพี่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่เนี่ย ดูดิแต่เหมือนทองคำมากเลยนะพี่นะครับ พี่ดูดิขนาดเขาต่อโค้ดคำว่าแดงลงไปเนื้อยังออกแบบ แดงๆเหมือนสีทองคำเลยนะพี่พี่ดูดิ แล้วพี่พี่ดูเส้นเสี้ยนดิไขว้แบบ เสี้ยนไขว้กันเต็มไปหมดเลยนะพี่ นะครับเส้นวิ่งมากเลยนะครับ เนี่ย เป็นเนื้อทองคำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะได้มาแบบบ้านๆเดิมๆนะครับนี่แล้วมี เนี่ยมีรอยเป็นบ่าๆอย่างเงี้ยนะครับนะหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะพี่นะเหรียญนี้เอาไปที่พันสองละกันพี่นะขอพันสองละกันนะไม่ไม่ทราบว่าเป็นเนื้อกระไหลทองหรือว่าเนื้ออะไรเหมือนกันนะ นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็น เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งหกนะครับ นี่ นะครับเส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะพี่นี่เส้นเสี้ยนวิ่งวิ่งคมๆเลยนะครับ นะครับเขาเรียกเส้นขนแมวนะครับ เนี่ยเขาเรียกเส้นขนแมววิ่งอย่างนี้เลยนะครับพระสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะพี่ นะครับนี่เหรียญสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับจังหวัดลำปางนะครับปีหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพัดจีนนะครับ เป็นเหรียญพัดจีนนะครับนี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเขาเรียกเหรียญพัดจีนนะครับนี่นะครับมีโค้ดด้วยนะพี่นี่ นะครับด้านในก็เป็นตัว อ่า ของจีนเขานะพี่นะเนี่ยเป็นของแต่เป็นของอ่าเขาเรียกยังไง เป็นตัวการ์ตูนเหมือนตัวเขาเรียก ของจีนเขาอะพี่นะครับเนี่ยเส้นขนแมววิ่งเลยนะครับ เนี่ยเป็นเทพนะครับไม่ใช่ตัวการ์ตูนนะครับเป็นเทพของจีนเขานะครับพี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ออกอันนี้ออกที่วัด วัดจุฬามณีนะครับพี่ออกที่วัดจุฬามณีนะครับอันนี้ นี่นะครับด้านหลังก็เป็น ยันแบบนี้นะครับนะเป็นเทพนะครับขออภัยนะครับที่เรียกตัวการ์ตูน นะครับเป็นเทพนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพัดจีนนะครับพัดจีน นะครับอ่าวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้เลยนะครับถ้าสนใจอย่างไรก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ